นะคะเป็นเอ่อ Ageless นะคะ เป็นครีมทาใต้ตาค่ะ อันนี้ค่ะชื่อคุณแม่เพชรติ๋มทดลองทาให้คุณแม่ไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ อันนี้จะเห็นว่ายุบแล้ว แล้วข้างนี้ค่ะเห็นไหมคะ คุณแม่จะมีถุงใต้ตาแล้ว ใช้ครีมเนี้ยค่ะ แตะนิดเดียวนะคะ แล้วก็ป้ายที่ตาของคุณแม่ค่ะ ก็จะสังเกตเห็นเลยว่าข้างนี้ค่ะดูสิคะแก้มก็จะกระชับตึงขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะถุงใต้ตาจะหายไปเลย ใช้เวลาเพียงแค่สี่นาทีนะคะสำหรับคุณแม่เพชรแต่ละคนเอ่อเวลาจะไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะทดลองทำให้ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ โอเค วิธีทานะคะ ให้แตะๆนะคะ เราไม่ป้ายนะคะ เราใช้วิธีแตะแตะแตะ เนี่ยค่ะ แตะแตะแตะไปตั้งแต่หัวตาไล่ไปหางตานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะคะ
ตอนนี้จะรู้สึกเย็นเย็น รู้สึกเริ่มตึงๆแล้ว
แล้วแต่ครับ ที่เอามาเผื่อมันมีหลายคน
เชิญร่วมทำบุญ งานศพคุณย่าของคุณเอมทัศน์ สดๆเย็นนี้หนึ่งทุ่มที่วัดคูนอก นำชายนำทีมโดยพี่เอมัชชาเหมือนกัน อ๋อผมเผื่อว่ามีคนเยอะไงผมจะได้เก็บไว้
ค่ะจะสังเกตว่าจะเริ่มยุบแล้ว เอ่อในภาพจริงอะค่ะ จะเริ่มยุบแล้วแต่ในกล้องอาจจะยังเห็นอยู่นะคะ เห็นไหมคะถุงใต้ตาก็จะเริ่มหายไป ค่ะ ตรงนี้ของแม่ตอนนี้ค่ะ ประมาณเอ่อเกือบสี่นาที ประมาณสามนาทีนะคะ หายไปเลยค่ะ ตอนนี้ ในกล้องอาจจะมีอยู่นะคะ แต่ว่าเอ่อในรูปจริงนะคะ ตอนนี้หายไปแล้ว
อาการไหมล่ะ เฮ้ยหายไหมหายไหม
หายแล้ว
เฮ้ยยุบแล้วอ่ะ เออว่าหายจริงด้วย
ค่ะ เนี่ยค่ะ คุณแม่นะคะ
นี่ค่ะตัวนี้ค่ะ
ถุงใต้ตาหายได้ค่ะ ageless เนี่ยค่ะ สามารถทำให้คุณแม่เพชรอะค่ะ ถุงใต้ตาหายไปเลย ขอบคุณมากค่ะ